นี่เป็นมือ ซักย้อมผ้าเนาะ ย้อมมาได้สีเดียวกันเบิดเนาะ ซักผ้าย้อมผ้าฝึกเณรน้อยเฮ็ดนำน้อย บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับเณรเด้อบ่ได้ให้มีเพศบ่ให้มีเด้อ ลูกผู้ใดลักไปให้บ่ได้เด้ <laughs> ใส่ละบักกันขี้เหล้าเด้อมึงอย่าลักนะกินไปลูกมึงเด้อ มึงจะใส่หลัก <laughs> บ่ได้เกี่ยวกัน ซักผ้าย้อมผ้าตากผ้าแล้ว ก็พากันหัดฝึกหัดคล้องผ้าห่มผ้านั่นแหละคล้องผ้าก็ดี แล้วก็การไปบิณฑบาตจังซี่ให้ห่มคลุมบ่ได้ให้ห่มดองมันบ่มีในอันนั้นครับ เฮาเอาโบราณเฮาเอาแบบเก่าเลยเฮาเฮาบ่เอาแบบใหม่เฮาบ่ปรับอันการห่มคลุม บ่ให้เพิ่นบ่ได้ให้ปะไหลเข้าในบ้านเด้อ ปะไหลเออก็อยู่ในวัดได้อยู่ เพิ่นบ่ให้ปะไหลจากบ่ละเข้าในบ้าน ไผสิปะก็ปะไปเฮาบ่สนเฮาจะเอาโตเอาตามของเก่าเฮา ให้ห่มคลุม ก็ฝึกหัดกันให้มันเป็น ธรรมดาบ่ทันได้รู้ บ่ทันได้รู้ ที่เฮาเห็นเขาเจ้าห่มปะไหลนั่นคือบ่ถูกโดยพระวินัย บางอย่างเฮาก็ ให้มันตรงแน่นั่นแหละ เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ่แม่นว่าผู้หนึ่งเฮ็ดแบบหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแบบหนึ่งนี่แหละการอยู่นำกัน ตามธรรมดาแล้วมันบ่มีดอกคำว่าธรรมยุตหรือมหานิกาย มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเบิด แต่ว่าโดยการที่ว่าไปฝึกหัดมาคนละแบบเราบ่ลงให้กันนะ บ่ยอมกันทางนี้ก็ว่าครูอาจารย์พาเฮ็ดมาแนวนี้ทางนี้ก็ครูอาจารย์เฮ็ดแนวนี้แต่ว่าถ้าเฮามาอยู่ในสถานที่ที่เดียวกันแล้ว ส่วนมากเฮ็ดไปแนวใดเฮาก็เฮ็ดไปแนวนั้น เลยว่าให้ทุกคนนั่นห่มคลุม บ่ว่าเณรน้อยเณรใหญ่ห่มคลุมคือกันให้เบิด เพิ่นบ่ให้ปะไหล่เข้าในบ้าน หรือว่าบ่ให้เปิดไหล่ ห่มคลุมเบิดเด้อบาดนี้ แล้วก็ มื้อนี้หัดห่มคลุมผ้าซักผ้าย้อมผ้าแล้ว ฝึกหัดการห่มคลุมผ้า ช่วงบ่ายรอบบ่ายปัดกวาดตาดแล้ว พากันขึ้นไปเบิ่งอันหม่องสิไป ทำสมาธิเดินจงกรม เทิงภูเขาพุ่น เริ่มตั้งมื้อนี้เป็นต้นไปเลยยามแลงฟังธรรมจากนี้ออกไปแล้วขึ้นไปเลย เอามื้อละชั่วโมงบ่หลายดอก ภาษาสำนักเนาะ สามชั่วโมงหนึ่ง ผู้ใดบ่ภาวนา นั่นแหละผีมันสิออกมาหารู้จักบ่ล่ะ <laughs> ผู้ใดบ่ภาวนาก็ผีหลอกสิออกมาเด้อ ผีอีหลีนี่แหละ เดี๋ยวตากรรมจัดการ ตากรรมหยอกเด็กน้อยมื้อนี้แน่โลดล่ะ บักอ่ำมึง มึงสิได้แล่น <laughs> ผีตากรรมมึงจักบ่ เออมึงได้เจอแน่แหละบัดนี้ <laughs> เอาไปฝึก ถ้าเริ่มต้นดีคือเฮาติดกระดุมนั่นแหละ ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องแล้วอย่างอื่นก็ถูกต้องนำกันเบิดเลย เหมือนกันกับสัมมาทิฏฐิถ้ามีความเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริงแล้วอันอื่นๆก็ถูกไปนำกันเบิด ฉะนั้นเฮาก็ต้องเริ่มต้นให้มันถูกต้อง จึงบ่ได้ปรับกันอีก บ่ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องมาอธิบายความนั้นความนี้ให้กันฟังอยู่นี่มีแต่หลักการโพดแล้วเฮาเอามาเริ่มต้นถูกต้องเลยทีแรกแล้วต่อไปมันก็ถูกไปเอง การเข้าในบ้าน การไปในบ้านในที่ ชุมชนหยังก็แล้วแต่เพิ่นให้ห่มคลุม บ่ได้ให้เปิดไล่เด้อ การ นุ่งสบงก็ให้เลยเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อย บ่แม่นให้ใต้สะดือเด้อ เหนือขึ้นมา ก็ผ้าก็ให้เลย ในระหว่างครึ่งแข้ง สิเลยลงไปก็บ่ให้เลยตุ่มม่องให้เกินตุ่มม่องขึ้นมา จากตุ่มม่องเลยตุ่มม่องขึ้นมา จากนิ้วมือหนึ่ง แล้วก็บ่ให้เลยเครื่องแข้งเด้ อยู่เครื่อง ยัง ยังสั่นน่ะคือครึ่งแข้งแข้งเจ้าของเองนั่นแหละครึ่งแข้งบ่ให้เลยขึ้นมาหาเขาเด้ นั่นแหละ ถ้ามันถูกทุกอย่างแล้วมันก็ถูกไปเองของมันดอก เริ่มต้นก็ห่มผ้า เข้าในบ้าน ไปใช้กระสร้างที่เข้าในบ้าน ก็ต้องห่มคลุม ปิดไหล่ห่มเป็น ปริมณฑล เป็นปริมณฑล เรียบร้อยถูกสัดส่วนของมันเอง ถ้าสิเลยก็จะไปเลยตุ่มม่องถ้าสิเขินก็จะไปเขินหน้าแข้งอยู่ประมาณนั้นระหว่างกลางตุ่มม่องกับหน้าแข้งนั่นเอง ประมาณ การนุ่งสบงก็คือกันให้ เลยสะดือขึ้นมาบ่ให้โชว์สะดือ ให้เลยขึ้นมาตัวนั้น นั่นแหละคือวิธีการห่มเป็นให้ห่มแบบนั้น มันก็ดูสวยงามกว่ากันบ่ล่ะ มันก็เป็นระเบียบ เบิ่งแล้วก็น่าบุคคลที่บ่ทันเลื่อมใสก็เกิดความเลื่อมใส บุคคลที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็เลื่อมใสยิ่งๆขึ้นไปก็เร้าใจเฮ็ดให้อยากมาฝึกหัดปฏิบัติธรรมตัว นั่นแหละถ้าผู้นำบ่พาเฮ็ดเรา ถ้าผู้นำบ่รู้ผู้นำบ่พาเฮ็ดผู้นำบ่เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่เออผู้ตามก็ไผสิอยากตาม มันก็เริ่มต้นแต่ว่าถ้ามันสัมมาทิฏฐิถูกต้องแล้วความเห็นอันอื่นมันก็เดินตามกันเอง ว่าให้ฝึกไปแต่เดี๋ยวนี้แหละ ไผสิว่าแนวใดก็สร้างเฮาเอาตามนี้ มันมีอยู่แล้วในอริยวินัย ทีนี้พระบวชใหม่ผู้เพิ่น บวชใหม่ให้เอา วิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคกับอริยวินัยแจกเป็นครู หาองค์นั้น แจก อ่านก็ให้ให้อ่าน โดยวิถีแนวทางหลักการมันก่อนคืออ่านวิสุทธิมรรค เออว่าโดยหมวดแห่งศีลว่าโดยหมวดแห่งสมาธิวิธีการปฏิบัติ ว่าด้วยหมวดแห่งปัญญาศีลสมาธิปัญญา ส่วนอันโตมี พระวินัยหรืออริยวินัยนั้นกายพากันทองเอาบท ปลงอาบัติบทแสดงอาบัติ ทองเอาบทแสดงอาบัติก่อน เมื่อได้บทแสดงบาวานเป็นของต้องใส่เวลาเฮาเข้าโบสถ์ ลงอุโบสถ ลงฟังปาฏิโมกข์ หมู่ภิกษุเด้อ หมู่เณรบัดนี้ คำ ปฏิสังขายโยจักว่าก็ได้ว่าคือกันกับพระนี่เด้ แต่ว่าบ่มีคำแสดงอาบัติดอกว่าทุกวันศีลวันพระใหญ่ไก่ขอศีลใหม่ตลอด วันพระ วันพระสิบห้าค่ำนั่นน่ะ ให้มา ขอศีล ศีลสิบมาแหละ สั่น ฝึกก็ฝึกไปแต่เดี๋ยวนี้แหละ มาจังว่าที่นี่ ก็ ถ้ามือนี้มันเป็นมือซักมือย้อมก็พากันซักย้อมซะย้อมผ้ามันก็ใส่ผ้าย้อมแก่นขนุนอยู่แล้ว ก็ทำลายกลิ่นทำลายสี ซักย้อมตาก ถ้ามันบ่ทันได้นั่นก็ ให้พากันหัดห่มผ้า ห่มคลุม เวลาเฮาเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกวิธีแหละห่มทั้งคลุมทั้งปะไหลแบบนี้แหละที่เฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้เฮ็ด ก็ห่มคลุมก่อนก่อนเข้าในบ้านทุกเช้าอยู่แล้วเฮาไปทุกเช้าอยู่แล้ว หมู่เณร ปฏิสังขายโยเด้อ ภิกษุบิณฑปาตัง อาหารบิณฑบาต เดี๋ยวก็มีผู้สอนให้ดอก องค์ใดองค์หนึ่งแนะนำให้ แล้วก็โทรศัพท์ให้เอาไว้กับหมู่นี่เด้อโทรศัพท์ เขียนชื่อใส่ไว้ เขียนชื่อใส่ถุงไว้ก็ได้ตัว ของนี่ของนี่ของผู้นี้ผู้นี้เอามาฝาก นำแอดมินไว้ จากว่าล่ะบ่ได้ให้เล่นเด้อ บ่ให้เล่นดอก มันสิมีหยังจุ่มหัวกันใส่หั่นแล้วจุ่มหัวกันใส่แล้วเบิ่งหัวเราะคิกๆแก๊กๆอีแอกอีแอกเล่นกันไปเลยล่ะเฮาบ่เอาเด้ แนวนั้น บ่ได้เกี่ยวกับน้อยเด้อน้อยก็บรรลุธรรมได้จักบ่ล่ะน้อยละหังบรรลุเร็วกว่าใหญ่อีกจักเห็นบ่ประวัติสามเณรสมัยตะกี้โกนผมทีเดียวตกลงอนิจจังอนัตตาเกิดดับพร้อมเลยเป็นอรหันต์เลยก็บ่อึดแหม แต่สี่ขวบเป็นได้ล่ะ นี่ในบันทึกก็ดี เป็นจังซั่น ตั้งแต่สี่ปีบ่ได้ว่าหยังแต่เจ็ดดอก หลักการซื่อดอก ว่าให้ฝึกหัดไปแต่เดี๋ยวนี้ บ่ซั่นมันสิบ่รู้ได้ศาสนาสอนหยัง ศาสนาบ่ได้สอนให้ไปขอเด้ศาสนาสอนให้พึ่งตนเอง ให้รู้ถึงความเป็นจริง ให้รู้จักคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมการกระทำของเจ้าของเองล้วนแล้วเป็นเครื่องกำหนดของเจ้าของเองบ่มีผู้ใดมาเสกสรรดลบันดาลใดๆทั้งสิ้น เทพพรหมเทวดา บ่อาจสามารถจะเอาหยังให้ไผได้ดอก แต่เขาเขาสิแนะนำกันให้ขอเทวดาให้ขอพระอินทร์พระพรหม เขาก็ยังเป็นคน เขาก็ยังเป็นสัตว์คือกันกับเฮาอยู่เฮาไปขอหยังกับเขา เทวดาอินทร์พรหมก็สัตว์เด้ บ่ได้แม่นเด้ผู้วิเศษเข้าใจบ่ล่ะสัตว์คือเฮา บ่ต่างกันดอก นั่นแหละตราบใดที่ยังมีตัณหาอุปทานอยู่สัตว์ล้วนๆสัตว์คือกันเบิด ภาษาหยังกับสิเป็นสัตว์อย่างอื่นเนาะ หางต่ำลงไปอีกซะด้วยซ้ำไปยังอาภัพอยู่ เป็นสัตว์ที่อาภัพมากแต่สัตว์มื้อนี้บ่ได้อาภัพดอกแต่ว่า พวกเฮาเนี่ยเข้าใจว่าบ่แม่นเฮามาขอ เฮาฝึกหัดปฏิบัติด้วยตัวเองเฮาเอง และหมู่เณร ทอง ปฏิสังขโยบิณฑบาตมั่ง ที่อยู่อาศัยมั่งการคล้องผ้าใส่ผ้ามั่งเด้อ พระเพิ่นสิบอกให้ดอกทองเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เวลาทานอาหารจังซี่ก็บ่แม่นกินเลยเด้อ บัดนี้ให้จดใส่กระดาษมาว่าซะก่อนเด้อเอามาวางใส่นี่ละว่าเอาโลดเข้าใจบ่ล่ะเราท่อง บิณฑบาตอาหารบิณฑบาตปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเด้อให้ว่าเบิดทั้งเณร เณรเก่าได้อยู่บ่เณรเณรหยังวะเณรทัดได้อยู่แม่นบ่ เออ สอนเณรใหม่นึง <laughs> เออ จังซั่นแหละให้ฝึกหัดกัน ถ้าเขาพวกน้อยๆนั้นบ่ทันรู้จักหยังนี่คิดว่าเป็นหมู่เป็นพวกมันสิหยอกกันอยู่เด้อ บ่ได้เด้อ บ่ได้ ให้พระเป็นผู้ดูแล เณรกับเณรมันสิหยอกกัน <laughs> เอาพระ เอาหลวงพี่ไล่เอาโหดๆใส่มันโลด เออเด้อ ฝึกหัดไปแต่เดี๋ยวนี้มันก็ฝังซึมเป็นอุปนิสัยสันดานเข้าไป เข้าสู่คันธสันดานเป็นการสืบไปในภายภาคหน้า ที่บ่ดีได้ซากนี้เบิดนั่นนะผู้ใดเพียรพยายามได้ นั่นแหละ ว่าเริ่มต้นเป็นธรรมดา ฝึกหัดให้ห่มผ้าเน้นกับซอยกัน เน้นทัด ซอยฝึกหัดเน้นผู้มันหูแต่ผู้มันดื้อเอาพระเป็นผู้นั่น เออ เพิ่นมันเลยฟังหีแมงอย่างที่ว่ากลมกุสุดกุสุดอยู่ เออ บัดมือนั่นแรงเขาเอามันเคยผูกไว้เทิงป่าผู้เดียว ลองเบิ่งโลดมึงบ่ฟัง เอาไปผูกไว้กกไม้ <laughs> เออพุ่นเอาไปไว้ศาลตะกรรม เนาะ เอาพอ